สวัสดีค่ะ พี่ขวัญ KNcrazy เองค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเกมสุดยอดแฟชั่นนะคะ นั่นก็คือเกม สามร้อยหกสิบ Mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ค่ะ วู้ฮู้ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปห้องปริศนากันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่มันก็จะเป็นเหมือนกาชาปองอะไรประมาณนั้นนะคะ ซื้อได้ไหมอ่ะ มีสิทธิ์จะได้สองชุดนี้นะคะ เฮ้ย ลองดูแล้วกันค่ะ มา อ่า ขอให้โชคดี มาแล้วหนึ่งอัน โอ้ สิบมรกตนะคะ อื้อหือ ทรงผมอันนี้พี่ขวัญมีแล้ว เฮ้ย ผ้าคลุมอันนี้ยังไม่มีมั้ง อ้า เป็นเมคอัพอันใหม่นะคะ โอ้โห อู้ ชุดแบบพันบกหรือเปล่า แรกพบเมษานะคะ อุ้ยชุดน่ารักจัง ว้า เงาพระจันทร์นะคะ โอ้โห อ้า เย้ วู้ มาแล้วค่ะ อืม เป็นถุงมือของชุดนี้นี่เอง โอเค เก็บให้ครบค่ะ อุ้ย สวยจัง โอ้โห แต่ละอย่าง อื้อหือ จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ชุดสวยมาก กดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห้าร้อยสี่สิบ เพชรนั่นเองนะคะ ซึ่งของก็จะได้แบบรองลงมาจากอันแรกเนาะ อาจจะไม่ได้สองชุดนี้นะคะ ก็จะได้แบบเป็นของทั่วไปเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งพี่ขวัญอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองซื้อไปสิบอันแล้วกันค่ะ มาแล้วจะได้อะไรนะ อุ๊ย รองเท้าคริสตัลค่ะ โอ้โห เสื้อค่ะ อันนี้เหมือนแบบเสื้อแม่บ้านมากเลย <laughs> อยู่บ้านไง อ๋อ ซีรีส์ลูกท้อกางเกง <laughs> คืออะไรซีรีส์ลูกท้อกางเกง สาวน่ารัก โอ้ ครูศิลปะม่วงนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ครูศิลปะเขาใส่กระโปรงยาวๆแบบนี้เหรอ เออ แต่ส่วนมากก็จะเห็นแบบนี้เนาะ อ๋อ มุมสมบูรณ์สีดำนะคะ อืม เสื้อคลุมสีดำ อ่า ชุดนี้น่ารักค่ะ รักใสๆนะคะ อุ๊ย หมวก หมวกสบาย <laughs> ตุ้มหูเหรอเมื่อกี้ อุ๊ย ไม้เท้าสีดำค่ะ แต่ละอย่างนะคะ ก็สวยมากๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะใช้เงินใช่ไหม อืม โอเค จัดไป ก็จะได้ของที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ลองดู อุ๊ย ชิ้นส่วนของคริสตัลนะคะ แว่นตารุ่นน้องค่ะ อุ๊ย เสื้อแบบเสื้อตัดอ้อยอะไรอย่างงี้ นักสำรวจ อืม เป็นข้อมือค่ะ ขาสั้นหน้าร้อน อ้อ เสื้อคลุมสีดำได้บ่อยเลยนะ <laughs> อันนี้มีแล้วค่ะชุดนี้ อืม ขนสักปักคอหัวใจไก่ หมายความว่าไง ปักคอหัวใจไก่ <laughs> โอ๊ย ถุงเท้า น่ารักจัง ได้ซ้ำมาอีกแล้วอ่ะ เอ้ย พี่ขวัญอยากเปิดอีห้าร้อยสี่สิบเพชรนี้อีกนะคะ เผื่อจะได้ชุดแบบเก๋ไก่สไลเดอร์อะไรอย่างงี้ มา ลองดู โอ้ย รองเท้าคริสตัลอีกแล้ว โอ้ ชุดสาวใช้นะคะ อุ้ย น้องเมดมาแล้วค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย เสื้อคลุมไหล่นะคะ ถุงมือ ถุงมือมายากล อืม อุ๊ย อุ๊ย รองเท้าน่ารัก ดอกไม้แห่งศรัทธารองเท้านะคะ อุ๊ย น่ารักจังรองเท้าอะ อุ๊ย ทรงผมอังกฤษย้อนยุคนะคะ อุ๊ย มีไดอารี่ปกสวยด้วย กางเกงขาสั้นแบบเอวสูงนะคะ โอ้ สร้อยคอค่ะ หมวกอีกแล้ว อุ๊ย คือเมื่อกี้ได้ชุดสาวใช้สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะไปร้านค้าหน่อยดีกว่าค่ะ เผื่อจะมีเสื้อตัวใหม่มาขายนะคะ อุ๊ย อันนี้ทรงผมน่ารักจังเลยอะ ซื้อซื้อซื้อ <chuckles> ชุดนี้คือชุดอะไรอะ โอ้โฮ เป็นชุดที่แบบสง่างามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบหน้าหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวนะ ดูทรงผมก่อนแล้วกันค่ะ อุ๊ย ผมสั้น ผมสั้น อุ๊ย อันนี้แบบราชินีมากเลยอะ เฮ้ย ชอบทรงเนี้ย น่ารัก อะ ซื้อ <chuckles> เฮ้ย ทรงนี้ ใช่เลย อุ๊ย ทรงนี้ก็น่ารัก ใช่เลย โอ้โฮ จังหวะนี้แบบเหมา ๆ เหมาๆ <chuckles> ต่อไปนะคะ เป็นชุด อื้อฮือ เดี๋ยวนะ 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 ชุดนี้เรามียัง ชุดนี้เรายังไม่มีค่ะ สวย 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 ซื้อ ชุดนี้เราก็ยังไม่มี ซื้อค่ะ อืม ชุดแบบ เขาเรียกนะ ยูคาตะ เออ ยูคาตะ ซื้อ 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 อันเนี้ย อุ๊ย ชุดสีแดง อุ๊ย ชุดดอกกุหลาบ มา ซื้อเลยค่ะ <laughs> อันนี้ชุดยาวๆนะคะ เฮ้ย อันนี้ก็จะดูแบบ น่ารักนะ เออ น่าซื้ออะ โอ้โฮ ชุดน่ารักจริงๆนะ ฮ่า อยากจะแบบผอมหุ่นดีแล้วแบบจะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้บ้าง <chuckles> ฝันไปค่ะ ชาตินี้คงไม่ได้ใส่ <chuckles> เฮ้ย นี่อะไรอะ เฮ้ย เป็นอันใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ลดราคาด้วย ซื้อค่ะ นี่เป็นเสื้อกั๊กเสื้อคลุมนะคะ อืม ตัวนี้ก็สวยนะ ซื้อ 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 แต่ส่วนมากพี่ขวัญเวลาแต่งพี่ขวัญไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะ <chuckles> เสื้อกั๊กเสื้อคลุมอะไรประมาณเนี้ย ไม่ค่อยได้ใส่เลย เฮ้ย อันนี้ก็จะดูแบบเรียบง่าย น่ารักน่ารัก อืม อันนี้ก็น่ารักอะ เฮ้ย พี่ขวัญเป็นคนแต่งตัวไม่ค่อยเก่งนะคะ คือเหมือนเราเลือกชุดในนี้ใช่ไหม แล้วแบบชีวิตจริงเราก็จะแบบคิดว่า เอ้ย ชุดแบบนี้อาจจะแมทกับแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบแต่งตัวโอเคมากขึ้น อะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเล่นเกมแล้วได้ใช้ในชีวิตจริงด้วยนะ <chuckles> อันนี้น่ารัก ซื้อ ซื้อ นี่มีกางเกงนะคะ อ่ะ ซื้อกางเกงหน่อย แล้วก็กระโปรง กระโปรงน่ารักดีแบบดูเรียบร้อยนะคะ อืม อันนี้ก็ดูเรียบร้อยมากๆเลยนะ ชอบ เอ้ย กระโปรงอันนี้ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เดี๋ยวพี่ขวัญนะคะ เข้าการประกวดแฟชั่นก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเราแต่งตัวแล้วก็จะมีแบบคนที่เล่นเกมนี้นะคะ มาโหวตแบบกดไลค์ให้เราอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดเรากดไลค์เยอะๆก็จะชนะนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ขวัญจะลองเข้าประกวดแล้วกันนะคะ มันจะมีโหมดเข้าประกวดแล้วก็กรรมการนั่นเองนะคะ แล้วก็สนับสนุนเพื่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะลองเข้าประกวดดูนะคะ ก็ลองแต่งตัวตามสไตล์ costume ดูนะคะ เขาบอกหัวข้อ costume ในสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือสวยจนนอนไม่หลับนั่นเอง <chuckles> แต่งยังไงให้ดูสวยจนนอนไม่หลับ เราต้องเลือกแบบใส่เองดีกว่าค่ะ น่าจะดูเท่กว่านะ เดี๋ยวนะขอดูเสื้อก่อน นี่ อุ๊ย เสื้อของเรามีแต่แบบเสื้อเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย <chuckles> ใส่เนี่ย ใส่ชุดนอนแพนด้า สวยมาก นอนไม่หลับเลย <chuckles> โอ้โฮ บอกเลยว่าเซนส์การแต่งตัวจะมาจบก็วันนี้แหละ แต่งไม่ถูก แต่งไม่ถูก <chuckles> จบแล้ว จบแล้ว อ่ะ พี่ขวัญคิดว่าแบบนี้นะคะ มันดูแมทกว่านะ ก็จะใช้ถุงเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกรองเท้ากัน โอ้ รองเท้าแบบ อื้อหือ เซ็กซี่มาก ใส่คู่นี้ดีไหม เฮ้ย ดูสวยๆ ร็อกๆนะคะ นี่คู่นี้ก็สวยนะ เอ๊ คู่เมื่อกี้ล่ะค่ะ น่าจะโอเคแล้ว โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ มาเลือกเครื่องประดับกันดีกว่า นี่ประดับผมก่อน อะไรบ้างอะ โอ้โฮ อืม โบ อุ๊ย หมวก อื้อหือ อันนี้ล่ะ เฮ้ย นี่ดอกไม้นะคะ ก็ดูน่ารักดี เอ้ย หมวกกะลาสี <giggles> เท่ไหม เข้ากันไหม ต่อไปของถือนะคะ โอ้ย <chuckles> ถือห่วงยางนิกกี้นะคะ ไม่เอา ไม่เอา ถือกระเป๋าดีกว่าค่ะ เฮ้ย เออ กระเป๋าใบนี้ก็ดูโอเคนะ ดูแมทช์อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ แว่นตาใส่ดีไหม อันนี้ก็ได้ค่ะ โอเค อืม สวยแล้ว อะ เปลี่ยนแล้วลงประกวดเลยจ้า อย่าลืมไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเกิดน้องๆเห็นนะคะ <chuckles> ไหนเราลองเป็นกรรมการดีกว่านะคะ ไหนดูซิว่าแต่ละคนเขาแต่งกันขนาดไหน อือหือ สวยจริง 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 อะ ให้คนนี้แล้วกันนะคะ โอ้โห โหดมาก โอ้โห ทำไมเขาแต่งโหดขนาดนี้ คนนี้ค่ะ สวยมาก อืม ชอบอ่ะ โอ้ อลังการสุดๆไปเลย แต่ละคนแต่งเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดพี่ขวัญนะไปเจอกับคนที่แบบสวยกว่า ก็คงได้ไลค์น้อยแน่เลยอะ โอ้โห หยาดเยิ้มจริงๆ สวยจนนอนไม่หลับจริงๆอะ โอ๊ย คนนี้สวยจัง ทรงผมสวยนะคะ แล้วการแต่งหน้าดูโอเคอะ โอ้โห คนนี้สิคะ หืม อลังการมากดูดิ แต่ละคนแต่ง โอ้ย พี่ขวัญนี่แบบชิดซ้ายอะ ชิดในชิดซ้ายเลยอะ โอ้ย แต่ละคนแต่งสวยมาก โอเคค่ะ เราผ่านการประกวดแฟชั่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเวทีประกวดคอลเลกชันกันต่อค่ะ นี่กดเข้ามาเลยค่ะ หัวข้อในครั้งนี้นะคะ นั่นคือสาวน้อยโตเต็มวัยนั่นเองนะคะ มาขึ้นเวทีค่ะ หาคู่ต่อสู้นะคะ มาแล้วค่ะ ชรินนะคะ ชริน โอเค เริ่มการแต่งตัวได้เลยนะคะ คำเตือน quest ดูก่อนแป๊บนึง สาวน้อยโตเต็มวัยเหรอ อืม หญิงสาวที่โตเต็มวัยนี่คะ ก็ต้องเป็นหญิงสาวที่ดูแบบแต่งตัวเก่งนิดนึง อะ แต่งแนวไหนดี <chuckles> เราต้องไปประชันกันนะคะ อะ ชุดนี้แล้วกันนะคะ ชุดนี้น่ารักมากแบบเหมาะกับไปเดินงานพรมแดงอะไรอย่างงี้ <chuckles> ลองดูซิว่าเราจะแบบสวยสู้เขาได้ไหม อู้ สง่างามมาเต็มค่ะจังหวะนี้ อื้อหือ เรียบง่ายมาเต็มด้วย อบอุ่นไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่นะคะ อาจจะหนาวนิดนึงนะ โอ้ มาเต็มมาเต็ม โอ้โห บริสุทธิ์ไปอีกหมื่นนึงค่ะ โห ดูคะแนนสิคะ ต่างกันลิบลับเลยนะ <chuckles> เย้ ชนะค่ะ <chuckles> โอ้ สุดยอด อ๋อ <chuckles> อันดับขึ้นมาแล้ว ว้า โอ้ย แซง แซงคนด้วย ว้า ทำได้ดียินดีด้วยนะนิกกี้ เธอทำสำเร็จแล้ว ว้าว เย่ หัวข้อครั้งต่อไปนะคะ งานเต้นรำในวังนะคะ โอเคมา งานเต้นรำในวังเหรอ พี่ขวัญว่าพี่ขวัญน่าจะถนัดอยู่นะ <laughs> อะไรที่แบบแต่งตัวอลังการหวือหวาเนี่ย น่าจะถนัดอยู่นะคะ ในงานเต้นรำใช่ไหม งานเต้นรำก็ต้องเป็นทรงผมที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแบบเรียบเรียบตึงๆ หรือทรงผมอย่างนี้ดี ดูเป็นเจ้าหญิงมากเลยอะ งานเต้นรำ อะ ผมสั้นแล้วกันนะคะ เราจะเป็นสาวผมสั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีชุดนิดนึงนะคะ ชุด <chuckles> ชุดกุหลาบเลยไหม ชุดกุหลาบนี่คือสวยมากอะ ชุดนี้แล้วกันนะคะ มันดูแบบเหมาะกับงานเต้นรำอะเนาะ อื้อหือ โอ้โฮ ความสง่างามมาเต็มจ้า จังหวะนี้ ว้าว สวยสวยสวย อ่ะ หรูหราด้วยนะ ว้าว เซ็กซี่ก็มา <chuckles> อบอุ่นได้นิดเดียวนะคะ เพราะชุดนี้มันดูเซ็กซี่นิดนึงเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราชนะค่ะ เย้ โอเคค่ะ เรามาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันบ้างเลยดีกว่านะคะ กดเดินทางได้เลย นี่ครั้งที่แล้วนะคะ พี่ขวัญมาถึงตรงนี้นะคะ กดถัดไปเลยค่ะ ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ว้าว ต้องได้ในราคาแน่เลยอะ โอ้ย ชุดสวยอะ ฉันหวังว่าจะได้ใส่ชุดแต่งงานสักครั้ง โอ้ย มาค่ะ โอเค เริ่มเรื่องค่ะ
ต้องฆ่าเวลาเพื่อรอดูการแสดง งั้นเราพาพวกเธอไปเดินเล่นในเมืองซีซียาดีกว่า
ปะปะปะ
อืม แต่ฉันกำลังคิดถึงคำที่โซเฟียพูด ถ้าฉันทุ่มเทเต็มที่ก็สามารถชนะดาวทะเลได้ นี่หมายความว่าไงกันแน่
โอ้ย ชอบเสียงพากย์มากเลยนะคะ น่ารัก
งั้นเราลองไปหาคนอื่นแข่งขันกันไหม ดูว่าจะช่วยนิกกี้อัปเกรดกระโปรงเต้นรำได้หรือเปล่า
โอ้ กระโปรงเต้นรำ
ไอเดียดีนะ งั้นไปฝึกที่สถาบันออกแบบซีซียากันเถอะ ที่นั่นสามารถแข่งขันกันได้อย่างอิสระ และสามารถฝึกฝนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ว้าว
เฮ้ย นิกกี้ พวกเธอมาที่นี่จากเมืองสาลีจริงด้วย
ใช่ๆ
นี่ตีมี่
อ๋อ ตีมี่น่ารักจัง
จริงสิเธอเรียนที่สาลีไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
อืม ฉัน ฉันตามรุ่นพี่มาศึกษาที่สถาบันออกแบบที่นี่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เขาคนนั้นที่เธอเคยพูดถึง คือรุ่นพี่เธอใช่เปล่า
<laughs> ฉัน ฉันแอบชอบเขามาปีกว่าแล้ว
โอ้ย แอบชอบใครอะ
ฉันมาคราวนี้ก็เพื่ออยากจะอยู่กับเขา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แต่ที่นี่มีสาวสวยที่แต่งตัวทันสมัยเยอะมาก
มีสาวสวยที่แต่งตัว <chuckles> เต็มไปหมด
ฉันรู้สึกว่าฉันดูเรียบๆไปเลย
อ๋อ
ฉันคิดว่าเธอน่าจะลองแต่งสไตล์ชุดนักเรียนอังกฤษที่ดูสง่างามและยังบริสุทธิ์
อ๋อ
อย่างนั้นเธอต้องสวยแน่นอน
สไตล์ชุดนักเรียนอังกฤษที่ดูสง่างามแล้วก็บริสุทธิ์ด้วยนะคะ โอเคปะ เออ ก็เรียบง่ายแล้วก็สง่างามนั่นเองนะคะ เป็นชุดนักเรียนอังกฤษใช่ไหม โอเค จัดไปค่ะ ว่าแล้วว่าโจทย์ต้องเป็นแบบนี้นะ มาเลือกทรงผมกันก่อนดีกว่านะคะ เฮ้ย นักเรียนอังกฤษเหรอ เฮ้ย ทรงไหนดีนะ ทรงไหนดี ทรงไหนดี หาทรงผมยากมากเลย <chuckles> หาทรงไหนดี ทรงนี้ก็จะดูแบบ ดูน่ารักคิคุนะคะ อันนี้ก็ผมสั้น นี้ผมยาว ถักเปียไหม เอากระโปรงอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็หาเสื้อคลุมก่อน เออ เราต้องมีเสื้อคลุมที่ดูแบบเป็นชุดนักเรียน <chuckles> ใส่ตัวไหนอะ อันไหนที่ดูเหมือนชุดนักเรียนหน่อย อืม ตายแล้ว ฉันไม่ค่อยมีชุดนักเรียนด้วยสิ โอ้ย ฉันจะสู้เธอได้ไหมเนี่ย อุ้ย สู้ได้อยู่นะ ส่งจุ๊บไปค่ะ อ่า เย็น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  อะ อย่านะ สายตาจิกไปด้วย <chuckles> รอยยิ้มไปหนึ่งที อุ๊ย บริสุทธิ์เยอะมาก โอเค อุ๊ย สง่างามเพียบเลย หนึ่งหมื่นหกพัน นะ โอ้โห คะแนนรวม ห้าหมื่นหกพัน ค่ะ เย้ ชนะค่ะ <chuckles> วู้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  แรงเอสด้วย โห สุดยอด พี่ขวัญนะคะ เล่นจนติดมากๆเลยนะคะ พี่ขวัญคิดว่าผู้ชายก็เล่นได้นะ ผู้หญิงนี่แบบยิ่งเล่นยิ่งดีเลยค่ะ โอเค เราเล่นกันต่อดีกว่านะ
เจ้านายคะ ถ้าท่านอยากมาเรียนที่นี่ ฉันสามารถทำการสมัครเรียนให้ท่านได้ตลอดเวลา แต่ท่านต้องกลับไปพร้อมดิฉันก่อน ท่านออกเที่ยวมานานมากแล้วนะคะ
ฮิก้า ทำไมเธอถึงตามหาฉันจนเจอ
เจ้านาย หน้าที่ของดิฉันคือตามไปปกป้องท่าน
ขอร้องเธออย่าตามมาหลอกหลอนฉันเลย
อย่าตามมาหลอกหลอนฉันเลย เสียงหล่อมากอะ
เอางี้ เธอก็ไปเที่ยวที่อื่น หาอะไรสนุกสนุกทำจะได้ช่วยละลายใบหน้าอันเย็นชาของเธอ
<laughs>
เออส่วนฉันก็จะเที่ยวต่อ พอตอนกลับไปรายงาน ฉันจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้แน่นอน โอเคไหม
โอเคไหม
เจ้านาย หากท่านไม่กลับไปพร้อมกัน งั้นก็เป็นความผิดของดิฉัน ดิฉันจะไม่บังคับท่าน
<chuckles>
ตอนนี้ดิฉันจะกลับไปรับโทษเอง
โอ้น่าสงสาร
หยุดก่อน เฮ้ย งั้นไปงานพูดคุยนักออกแบบกับฉันก่อน แล้วฉันจะพิจารณากลับไปพร้อมกับเธอ
โอ
อย่าทำให้เป็นเรื่องยากและกลับไปเผชิญปัญหาด้วยตัวเองนะ
้ อีกฝั่งของโรงเรียน อา
กาเซ กาเซอยู่นี่จริงด้วย หัวใจดวงเล็กๆของข้า
<chuckles> เยอะเกิน
ใครมาเอานางบ้านี่ออกไป
<laughs>
ฉันจะเอาปลาย่างจานหนึ่งให้เป็นรางวัล
โอ้โฮ น่ารัก
เธอไม่เห็นว่าวันนี้กาเซแต่งตัวหล่อขนาดไหนเหรอเจ้าแมวอ้วน
เออโอ้โฮกาเซ
หวัดดีพวกเธอสบายดีไหมเจอกันอีกแล้ว เออ ทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกันเองล่ะ
อุ๊ย เขาเป็นทอมเหรอ?
สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เป็นวิธีการแสดงความรักของพวกเขา
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <chuckles>
<laughs> วันนี้ฉันมาโรงเรียนเพื่อโฆษณาและหานักดนตรีใหม่เข้าวง แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนสนใจ้เลย
โอ ฉันสนใจ
จะลองเปลี่ยนชุดแบบหรูหราสไตล์พังดูไหม
<chuckles>
แบบนี้น่าจะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้เยอะขึ้น
อ๋อ หรูหราสไตล์พังก์ โอ้โฮ พี่ขวัญบอกเลยไม่ค่อยมีชุดแบบแนวนั้นด้วยนะ ทรงผมนี้ได้นะคะ เป็นทรงผมที่ดูพังก์อยู่นะ <chuckles> เฮ้ย ไม่มีชุดเลยอะ ชุดพังๆร็อกๆหรอ พร้อมแล้วจ้า เสื้อฉันมาแล้วอะ <laughs> นี่มันเสื้ออะไรเนี่ย แล้วก็ใส่กางเกงตัวนี้ได้ไหม อ้อ เท่ๆ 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 แล้วเราก็ใส่ถุงเท้าซะหน่อย มันจะเข้ากันไหมเนี่ย อ่ะ เป็นถุงเท้าตาข่ายนะคะ แล้วก็รองเท้าก็เป็นคู่นี้เลย <laughs> เข้าไหมเนี่ย ดูตลกตรงเสื้อมาก ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย ฉันแต่งได้แค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ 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 มา มาขอเยอะๆ โอ้ย ร่าเริงคะแนนพอๆกันเลยอะ โอ้ย เซ็กซี่ฉันมาเต็มจ้า โอ้ย จูบเสน่ห์ โอ้ย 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 คะแนนห่างกันแค่นิดเดียวเอง ทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะ <laughs> คะแนนห่างกันแค่นิดเดียวเองอ่ะ <laughs> เราไม่มีชุดพังๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูคำเตือนโมโม่สิ อ๋อ เรามีแค่กางเกงนะ แต่ว่าเรายังไม่มีพวกเสื้ออะไรพวกนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูซิอันนี้ จัดทำ อ๋อ ต้องไปจัดทำเอาเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> แต่งว่ามาก เฮ้ย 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 มาว่ะ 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 โอ้โห หรูหรามาเต็ม มาเต็ม รอยยิ้มไปหนึ่งที โอ้โห ร่าเริงก็มา โอ้โห เซ็กซี่ก็มา โอ้ย จังหวะนี้ชนะใสๆค่ะ เย้ ชนะแล้ว <laughs> แรงเอสด้วย โอ้ย โอเคค่ะ ถ้าเกิดน้องๆชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาเล่นด้วยนะคะ พี่ขวัญจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่าง description นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ